ทำไมถึงอยากสืบทอดรุ่นจากรุ่นที่แล้วอะคะ
ก็ยอมรับตรงๆว่ายังไม่ชอบการทำกลองซะเต็มตัว ตั้งแต่สมัยเรียนและพี่ก็จะช่วยพ่อแม่ทำงานมาตลอด ก็ยังไม่ชอบเท่าไหร่ก็ พอผ่านไปผ่านมามันเริ่มซึมซับ แล้วการทำกลองเป็นอาชีพเดียวที่บ้านพี่ทำแล้วก็ส่งพี่เรียนมา หลังจากพ่อแม่เริ่มป่วยพี่ก็เริ่มมาช่วยงานแบบเต็มตัว ก็จะเข้ามาทำงานเต็มตัวตั้งแต่ปีพ.ศ. 2549
แล้วปกติขายยังไงอะคะ
ก็จะมีขายหน้าร้านส่วนใหญ่ แล้วพอโลก มันวิวัฒนาการไปเนี่ยเราก็จะจำหน่ายผ่านโลกโซเชียล นอกจากจำหน่ายหน้าร้านแล้วทางร้านของพี่ก็จะจำหน่ายผ่านเพจสยามกลองยาว ของที่ระลึก souvenir ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลองตู้พวงกุญแจกลองโมเดล อันนี้ก็จะเป็นที่ยอดนิยมของบุคคลทั่วไป เพราะหนึ่งจะซื้อไปให้ผู้ใหญ่ก็ได้ ซื้อไปเป็นของขวัญก็ได้ ซื้อไปแก้บนก็ได้ หรือซื้อไปแจกเพื่อนๆน้องๆก็ยังได้ หนึ่งด้วยราคาที่ไม่แพงจนเกินไป สามารถเข้าถึงได้ทุกรุ่น